สวัสดีครับผมแมนผู้ชายทำอาหารนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาทำเมนูคือยำใหญ่ครับ ฟังดูยิ่งใหญ่นะก็คือคอนเซปต์คือมีน้ำยำกับเครื่องมากมายเลย มาดูทำเครื่องกันก่อนนะ เริ่มต้นนะก็ได้มีทำเครื่องคือเป็นรากผักชีกระเทียมแล้วก็ พริกเหลืองซอยนะครับเดี๋ยวซอย เตรียมนิดหนึ่งสำหรับ ตำได้ง่ายหน่อย ทั้งหมดนี้นะ เอาลงครกเลยครับ ง่ายๆแล้วก็ ส่วนพริกนะ ทั้งหมด แล้วก็กระเทียมซอยเอาไปแล้วนะครับ นี่ เริ่มต้นก็ทำน้ำยำก่อนเลยก็เดี๋ยวเราตำทั้งหมดนี้ให้เข้ากัน ไม่ยาก เราก็จะเอาทั้งหมดนี้ มาผสมกันในหม้อนะ เดี๋ยวเราจะตั้งไฟอ่อนนะครับไฟอ่อนมากๆเลย ก็มีน้ำส้มสายชูนะครับ ส้มสายชู น้ำตาลทรายนะครับ น้ำปลา แล้วก็เกลือด้วยนะ จริงๆเกลือเมื่อกี้เราใส่ตอนตำก็ได้หรือใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็เปิดไฟอ่อนนะ ค่อยๆเคี่ยว ให้น้ำตาลละลายนะครับเน้นน้ำตาลละลาย ตอนนี้นะครับกระบวนการที่เราจะทำต่อคือเราจะ เตรียมเครื่องนะทั้งหมดเพียงแต่ว่า เราจะทำให้สวยงามตามสไตล์ของ อาหารไทยโบราณนะครับ เดี๋ยวเราจะทำกะหล่ำปลีให้เป็นเส้นนะ แกะมาก่อน สไลด์เป็นเส้น สวยๆพอละโอเค ต่อไปนะครับเราเป็นการหั่นเห็ดหูหนูนะครับให้เป็นเส้นนะครับ ทั้งหมดสละ วางเตรียมไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะหั่นขึ้นช่ายซึ่งอันนี้เราจะเด็ดใบเด็ดก้านนอกออกนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะผ่า เอาแค่เขาเรียกว่าหั่นครึ่งของใบขึ้นช่ายนะครับ วิธีการก็คือเอาใบ ปลายมีดเนี่ย ค่อยๆพยายามแทงเข้าไปแล้วก็ เลาะ ให้ได้ครึ่งหนึ่งนะอย่าให้ขาดยาวๆไอ้ของต้นขึ้นช่ายนะเราได้เป็นก้านๆอย่างนี้นะ เอาครึ่งเดียว ทั้งหมดนะ เสร็จแล้วก็ เราก็ต้องมาเรียงอย่างนี้นะแล้วก็หั่นให้มาสัก2 นิ้วกำลังดี เราจะเอาไปแช่น้ำ นี้ พักไว้ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็หั่นแตงกวานะครับ หั่นสวยๆเล็กๆยาวๆเล็กๆไม่เป็นไรเอายาวๆ แล้วพอมีน้ำหนักหน่อย ไม่บางเกินไป ทำให้ดูก่อนว่าเอาประมาณไหนนะ เดี๋ยวก็จะทำให้เล็กกว่านี้ ปึ๊บ ครึ่งหนึ่ง นะ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นกุ้งนะ เด็ดหางทั้งหมด เครื่องยำนะเราจะไม่กินอะไรมันลำบาก หั่นกุ้งครึ่งตัว โอเคแล้วก็วางไว้ มี2ตัวนะ ปอกเปลือก เรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะเป็นตับนะครับ สไลด์ สไลด์ วางเป็นเครื่องไว้นะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการ ซอยต้นหอมนะ เราจะทำต้นหอมในแบบที่ ยาวๆ ขั้นตอนต่อไปนะเราจะ ใส่เกลือในน้ำนะครับ แล้วก็เราเอากะหล่ำปีซอย ไปล้าง กึ่งล้างกึ่งแช่นะครับแล้วก็ นานหน่อย โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็น เอาน้ำออกแช่แล้วก็เอาน้ำออก เรียบร้อย แล้วก็วางไว้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ หั่นไข่นะมีดตอนนี้เปียกอยู่นะครับ เพราะว่าถ้ามีดเปียกเวลาหั่นไข่ก็จะเนียน นี่ หั่นอีกด้านหนึ่ง โอ้เกือบละ มีดหายเปียกเดี๋ยวใช้ส่วนที่เปียกตรงนี้ดีกว่า เรียบร้อยครับคม สนิทขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการลวก เห็ดหูหนูนะครับ โอเค ง่ายมากๆ สักพักหนึ่งนะเสร็จแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะ เอาทุกอย่างประกอบร่างกันแล้วก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทานยำใหญ่กันนะครับก็ หยิบในแบบที่ตัวเองชอบนะแตงกวาหน่อยนึง หมูเส้น กุ้งกระหล่ำเส้นนะอันนี้ แครอท ต้นหอม ปูขึ้นช่ายนะ นี่คิดเอาเองว่าน่าจะกินอย่างนี้นะ แต่ก็โอ้หล่น แล้วก็ไข่ เส้นนิดหน่อย แล้วก็เทน้ำลงไปครับ นะ แล้วคลุกของตัวเองทานได้เลย สดชื่นอ่ะ มันคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนะมีความเผ็ดหอมพริก แล้วก็เปรี้ยวเค็มหวานลงตัวคืออาจจะไม่ได้หวานที่สุดแต่ว่าเปรี้ยวเค็มหวานกินกับคือตอนกินเปล่าๆจะติดเปรี้ยวนิดนึงแต่ว่า ความหวานของผักอ่ะ ทำให้พอดีเลย สดชื่นชอบ เป็นเมนูที่สามารถทานได้ทั้งบ้านนะครับ แล้วถ้าใครชอบกระเทียมก็โรยกระเทียมหน่อย ผมว่าอันนี้ก็ ฝากให้เพื่อนไปลองทำที่บ้านนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับเมนูยำใหญ่นะครับชอบกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ถ้าไม่ชอบ unlike หรือคอมเมนต์ได้นะครับสวัสดีครับ